หนังเก่าๆ ถ้าไม่เล่า เราจะลืม วันนี้ขอเสนอเรื่อง ผู้ใหญ่ลี ในสมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนัง สิบหก มม ภาคสดๆนะครับ แต่ว่าจากใบปิดหนังที่เรามีนะครับ เขาก็ไม่ได้เขียนบอกนะครับว่าใครเป็นผู้สร้างผู้กำกับนะครับ ส่วนฟิล์มหนังที่ได้มาแม้ว่าจะจบเรื่อง แต่ว่าในส่วนที่เป็นไตเติ้ลนั้นก็ไม่เหลือนะครับ ก็เลยทำให้ไม่อาจทราบได้นะครับว่าหนังเรื่องนี้ใครเป็นผู้สร้างผู้กำกับนะครับ แต่ทราบว่าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ที่โรงหนังแคปิตอล ส่วนดารานำแสดงนะครับ ก็จะเป็นพระเอกสมบัติเมธานีนะครับ พบกับนางเอกก็คือคุณบุษรานฤมิตนะครับ แล้วก็คุณปริยารุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ดาวร้ายของเรื่องจะเป็นคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ออกฉากแรกๆจะร้ายนะครับ แต่ว่าตอนหลังกลายเป็นคนดีนะครับ ก็คือคุณทักษิณแจ่มพล แล้วก็ยังมีแก๊งดาวตลกนะครับ จากป๋าต๊อกนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ คุณขวัญสุวรรณะนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหนังที่สร้างเพื่อจะให้ตลกนะครับ เพราะว่าตั้งชื่อเรื่องว่าผู้ใหญ่ลีนะครับ แต่ว่าแม้โดยพื้นหลักของหนังนะครับ จะสร้างออกแนวตลกนะครับ แต่ว่าตอนท้ายๆก็ยังไม่ทิ้งที่จะมีฉากคิวบู๊นะครับ ก็ ยกกันมาเป็นขบวนนะครับ มาดวลปืนกัน เรียกว่าสนั่นลั่นจอนะครับ นี่ครับ คุณสมบัติเมธานีต่อยกับคุณถวัลย์คีรีวัฒน์นะครับ และภาพที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นั้นเป็นภาพที่มาจากฟิล์มที่เหลือจากการฉายนะครับ ก็มีครบจบเรื่องนะครับ แต่ว่าไม่มีบทพากย์นะครับ แล้วก็วันนี้ตัดเป็นภาพรวมๆของหนังเอามาให้ดูนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ว่า นี่คือหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มีการสร้างออกฉายนะครับ แล้วก็มีชื่อซ้ำกันด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นคุณเพชรราแสดงนะครับ แต่ว่าชุดนี้เป็น สมบัติเมธานีกับคุณบุษรานฤมิตผู้ใหญ่ลี